ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
เอาว่าไง
นี่ท่านจอร์ดี้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่
ท่านจอร์ดี้เอนิโนโปย่าโลกศิษย์เกจิอาจารย์ชื่อดังที่เขาเล่าขานล่ำลือกันผมได้เจอตัวเป็นๆจริงๆก็วันนี้โอ้น่าเลื่อมใสยิ่งนักฝึกวิชาอยู่ใต้น้ำตกด้วยเหมือนกับที่ผมฝึกคุยเลย น่าเลื่อมใสมากท่านจอร์ดี้
เอ็งมีอะไรมาหาข้าถึงที่นี่
ผมได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างหลายๆคนในเมืองในประเทศเขาพูดว่าท่านคือลูกศิษย์ของเกจิอาจารย์ชื่อดังผมอยากได้ของดีหรือคาถาดีจากท่านท่านช่วยถ่ายทอดให้ข้าได้หรือไม่ท่านจอร์ดี้
ข้ามีคาถาหนึ่งให้เอ็ง
ผมพร้อมรับแล้ว มาเลยท่านจอร์ดี้
จงจำให้ดี
ได้เลยครับ
พุทธังกำบังมู ธัมมังกำบังจา สังฆังกำบังสารวัตร มาล้อมมามักมาหมดกันทั้งโรงพักก็จงไม่เห็นตัวกูเพียง
เฮ้ย เย็ดแค่นี่คาถาอะไรท่าน
คาถากำบังกาย
กำบังกายกำบังจากตำรวจไม่เห็นตัวไม่เห็นกายคาถานี้ข้าได้ยินมานานปีไม่คิดว่าจะได้เจอของดีก็วันนี้ขอบคุณท่านจอร์ดี้มากเดี๋ยวผมจะเอาไปลองเดี๋ยวผมโทรหาเพื่อนแป๊บหนึ่ง
ว่าไงเบนเพื่อนรัก
เพื่อนกูได้ของดีจากอาจารย์จอร์ดี้ใต้น้ำตกมาไปปล้นกันไหมปล้นกันไหมปล้นกันไหมกูได้ของดีมา
หึ มันดี ปล่อยก็ไปดิเพื่อนรอเฮียอะไรล่ะครับ
ไปเจอกันที่ร้านเลยงัดตู้วันนี้รวยแน่ตำรวจจับไม่ได้เชื่อกูเชื่อกู
อ่าฮ่า
เออ
สวยดิเพื่อนสวย
กูลองของดีหน่อยเจอกันเจอกัน
โอเค
ได้เลยได้เลย
โอเคเจอกัน
More moments later.
กูบอกเลยวันนี้มีรวย
ทำไมวะเพื่อน
กูได้คาถามาจากลูกศิษย์เกจิอาจารย์ดังรวยวันเนี้ย
มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
คาถาบังตาตำรวจตำรวจมองไม่เห็นมึงเชื่อกู คาถานี้เขาว่าของจริง
<laughs> เยี่ยมไปเลย
ยังไม่มีใครรู้เลยเนี่ยอาจารย์จอร์ดี้เนี่ยเพิ่งบอกกูคนแรกเลยเดี๋ยวลองบอกเลยรวยวันเนี้ย
เออ <laughs> เยี่ยมไปเลย
เดี๋ยวมึงไปกดก่อนแล้วเดี๋ยวกูยืนท่องคาถาอยู่หน้าร้านกูจะดูว่าคาถามัน work ไหม
โอเคเพื่อน
อาจารย์จอร์ดี้เขาว่าของจริง เดี๋ยวมึงกดแล้วมึงบอกกูนะเดี๋ยวกูจะท่องคาถาเลย
<laughs> วันนี้แหละกูรวยแน่กูรวยแน่ๆกูกดแล้วรอเฮียอะไรล่ะเพื่อน
เออ กูจะท่องคาถาเลยกดแล้วบอกเพื่อน โอเค
15 minutes later.
โอ้โหเพื่อนหลอมหลอม <laughs> จัดไปเพื่อน
เดี๋ยวกูท่องคาถาเลยดีกว่า พุทธังกำบังมูธัมมังกำบังจาสังฆังกำบังสารวัตรมาล้อมมามักมาหมดกันทั้งโรงพักจงไม่เห็นตัวกู เพียง เขาบอกให้เพียงด้วยของจริงเนี่ยตำรวจมาละตำรวจมาละกูบอกเลยไม่เห็นตัวกูเงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้ กดไปเพื่อนไม่เห็นตัวกูแน่นอน
<laughs> หลอมหลอมไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ย
ครับครับครับคุณตำรวจครับผม ครับครับครับผม
เฮ้ย แม่งศักดิ์สิทธิ์จริงอาจารย์โจดี้ไม่ธรรมดาไม่เสียแรงที่นับถือเป็นไง
โอ้ย
ไม่เห็นตัวไม่ได้ยินเสียงคาถาบังตาบังหูกูบอกเลย
โอ้ยโคตรดีเลยเพื่อน
ไม่เห็นตัวไม่ได้ยินเสียง
โอ้โห
ของดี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 ตำรวจไม่มองไม่เห็น
ของดีจริงๆเลย เฮ้ย
อ้าว อันนี้มาด้วยกันเหรอครับ
ครับเพื่อนเองครับมาด้วยกันครับ
อ้าว
เอ้า เห็นไหมเหรอ
เอ้า
ไม่เห็นก็เฮียแล้วนึกว่ามาซื้อของ
เอาตำรวจ เอ้าเห็นผมได้ไงเนี่ย
ไปด้วยกันเลยครับ
เฮ้ยเฮียเลย
ก็นึกว่าไม่เห็นพุทธังกำบังหมู
มึงทั้งห้องเลยไอ้เฮีย ห้องเฮียแล้วหรือมึงเอาของไปคืนมาเลยไอ้สัตว์
ไป
ท
อาจารย์อะไรของมึงนั่นน่ะ
ำมังกำบังจัก
อาจารย์อะไรนะ มึงยังจะท่องไม่เลย
อาจารย์จ้ะ
มึงเอาของไปคืนมาเลยนะไอ้สัตว์
ไอ้คุณตำรวจคิดว่าผมเป็นคนตลกอ่ะฮะตำรวจ
จะไม่เห็นได้ไงล่ะ ผมนึกว่าคุณมาซื้อของน่ะ
ผมไม่ใช่คนตลกเบื่อแล้วเล่นมุกอยากติดคุกของจริงว่ะ ไอ้สัตว์ ไอ้จอดี้ ไอ้จอดี้จอดี้ได้ยินไหมเนี่ยโอ้โหแล้วมาอยู่อะไรใต้น้ำตกเนี่ยนั่งสมาธิอ่ะจอดี้
โอ้ว่าไงคาถาที่ข้าให้ไปเป็นไงมั่ง
ติดคุกก็ดีรออะไรเพิ่งจะออกมาได้เนี่ยของอะไรเนี่ย
โอ้โห
เลอะเทอะคาถาใช้ไม่ได้เลยของจริงปะเนี่ยไม่เอาคาถาได้ปะรอบนี้ขอแบบว่าของดีอ่ะมีของดีไหมมีของดีไหมเฮ้ย ที่คอนี่พระอะไรอ่ะของดีปะ
มี พระอุระของจริงฟันแทงไม่เข้า
เย็ดแค่
ยิงไม่ออก
เฮ้ย
พระอุระนี่แขวนพระประธาน
เฮ้ย
กลางกระบาลนี่ฝังไอ้หอยนั่งต่อยหิน
เฮ้ย
ภายในท้องนี่อุดมด้วยเส้นขนมจีน
เฮ้ย
พระทั้งสิ้นรวมอยู่บนตนของกู
เฮ้ย ยิงไม่เข้าปะเนี่ย
ถ้าเรามั่นใจในพุทธคุณ ลูกกระสุนมันก็แค่ดินเหนียว
เย็ดแค่
ถ้าเอ็งไม่เชื่อนะ
ครับ
ไปเอาปืนมาถึงจะยิงลูกปืนมาแสกหน้านี่ข้าไม่หวั่น
เฮ้ย
จะระดมยิงเข้ามาพันเนี่ยข้าไม่หนี
เย็ดแค่
ไปหยิบปืนมายิงกันบัดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ถูกสักทีสร้อยพระขาดเอาให้บาดกระเด็น
เฮ้ยเริ่มใสเริ่มใส เอา ผมเอา
อ้าวเอ็งเอาไปเลย
เท่าไหร่ อาจารย์จอนี่เท่าไหร่ว่ามาเดี๋ยวผมถอดหลวงปู่หวานโยนทิ้งน้ำทะเลไปเลย
อันนี้นะเช่า500,000
โอ้โห500,000ของดีจริงไหมเนี่ย
ดีจริง
โอเคได้ผมจะไปจี้ตัวประกันเอามาเลยท่านจอนี่500,000ผมจัดให้
Shut up and take my money.
ว่าไงเพื่อน
ฮัลโหลโนบิเพื่อนรักกูได้ของดีมาว่ะที่คอเลยว่ะเพื่อน
มันศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
พระอุละแขวนพระประธานเพื่อน
โอ้
กูอยากจี้ตัวประกันว่ะขอยืมปืนสักกระบอกแล้วก็เอาตัวประกันมาให้กูสักคนดิวะกูอยากลองของว่ะเขาบ
ได้ดิเพื่อนเดี๋ยวกูรีบไปหามึง
อกว่าถ้าเชื่อในพุทธคุณลูกกระสุนก็แค่ดินเหนียวกูอยากจะลองกูโดนไป500,000กูบอกเลยของจริงแน่นอนอันนี้
มึงส่งโลมา
ได้เลยเพื่อนมาเลยตอนนี้เลยโอเคในโลนะจัดไป
โอเค โอเคเพื่อน
More moments later.
เฮ้ย
เพื่อนกูได้ตัวประกันมาแล้วเว้ย
มาแล้ววะ เอ้า
อ่ะฮะ
หน้าคุณ
ฮะ
มาลงมาลงมา
เอ้านี่น้องสาวกูดิมึงเอา
มาครับลงมา
เอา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 
น้องสาวกูเป็นตัวประกันได้ไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยก็มันหาได้แค่นี้ก็มึงบอกให้กูรีบมา
โอ๊ย
นั่งเลยนั่งเลยคุกเข่าคุกเข่ายกมือเลยคุกเข่า
เดี๋ยว อ่ะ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 
เลย
ยกมือ
อ่ะอ่ะ
ขอยืมปืนหน่อยเพื่อนขอยืมปืนหน่อย
อ่ะ อ่ะเดี๋ยว
ได้ดิเพื่อน
มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฮัลโหล
คุกเข่าคุกเข่าเลยคุกเข่าเลย
อ๋ออ๋อโอเคค่ะขอโทษค่ะ
โทรหาตำรวจเลยบอกว่ามี
อ่ะเพื่อน
อ่ะ
โจรเรียกค่าไถ่บอกงี้มึงมีของดีปะเนี่ยโอ้ไม่มีเดี๋ยวมึงหลบไปข้างหลังก่อนเลยเพื่อนข้างหลังตรงนู้นเลย
เฮ้ยกูไม่มีเพื่อนโอเค
เออมึงหลบไปก่อนมึงหลบไปก่อน
ฮัลโหลตำรวจครับหมดโดนเรียกค่าไถ่ครับอยู่ตรงประมาณที่ล้างๆอ่ะ
อย่าตุกติกยิงไส้แตกเลยนะเอาเฮ้ยเร่งบอกตำรวจมาเร็วๆ
ไม่ อยู่ที่ล้างอ่ะอ่ะอ่ะที่ล้างอะค่ะตำรวจรีบมานะคะโจรมันคุ้มข้างค่ะ
กูเลยอย่างชอบเลยอยากได้ตัวประกันเอาน้องสาวกูมาจี้เนี่ย
ได้ครับ
ก็มันหาได้แค่นี้แหละเพื่อน
หนูก็อย่างชอบเลย
บี
จ๋าจ๋า
ดูที่คอดูที่คอของดีพี่เช่ามา500,000
เอาดู เฮ้ย500,000เลยเหรอวะ
เขาบอกว่าถ้าเชื่อในพุทธคุณลูกกระสุนก็แค่ดินเหนียว
อ่าฮะ เออน้องเราอยากเห็นจริง
เสื้อกงเสื้อเกราะไม่ต้องใส่ถ้าเรามีของดีอยู่ที่คอบอกเลย สบายกูรักกูเป็นอมตะของเลยดี
15 minutes later.
บอกตำรวจรีบๆมาหน่อยเว้ยเซียนลูกกระสุนเว้ยเบื่อแล้วลูกอมอยากอมลูกปืนวะ
ไอ้เพื่อน บนนี้มึงเห็นกูป่ะเพื่อนมึงเห็นกูป่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
เห็นกูป่ะ
ไม่เห็น
ถ้ามึงไม่เห็นมันก็ไม่เห็น
เบื่อแล้วดื่มโกโก้อยากแดกลูกโม่สัก 2-3 เม็ดเว้ยมันเป็นไรเฮ้ยกูเซียนกูเซียนลูกปืนกูเซียนลูกปืนนะ
ๆเออ
มึงได้อะไรมานะเพื่อน
กูได้พระอุมาแขวนประธานเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ทำไมมึงดีดเหมือนคนดูดม้าเลยวะ
<laughs>
มาแล้ว
โอเคโอเค
บอกตำรวจหยุดบอกตำรวจหยุดหยุดหยุด
ตำรวจหยุดค่ะตำรวจตำรวจตำรวจก่อนนะคะ
หยุดตรงนั้นเลย คุณหยุดอยู่ตรงนั้น ลงมา เอ้ยหยุดหยุดอยู่ตรงนั้นไม่งั้นผมยิงตัวประกันไส้แตกนะอย่าเดินเข้ามา
ตำรวจตำรวจอย่าเข้ามาค่ะอย่า
อย่าเดินอย่าเดินเข้ามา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 ไม่งั้นผมยิงตัวประกันไส้แตกนะอย่าเดินเข้า
ครับ
เออ
มาหยุดแค่นั้นก่อน
โอเคโอเคโอเค
ผมไม่ต้องการอะไรผมต้องการให้คุณอะ ยิงที่ตัวผมอะได้ปะ ได้ปะ
ผมจะยิงคุณได้ไงอ่ะ
คุณดูที่คอผมนี่ พระอุระที่แขวนพระประธาน กลางกระบาลนี่ฝังไอ้หอยนั่งต่อยหิน ภายในท้องผมอุดมไปด้วยเส้นขนมจีนพระทั้งสิ้นรวมอยู่บนตัวกูบอกเลย <laughs> ถ้าเรามั่นใจในพุทธคุณลูกกระสุนก็แค่ดินเหนียวยิงกูเลย มึงยิงกูเลยตำรวจไม่กลัวหรอก
ผมยิงคุณไม่ได้ครับ
ยิงมาเลย เฮ้ย เอาปืนมา ผมบอกเลยนะ
ผมยิงไม่ได้ครับ
ถึงจะยิงลูกปืนมาแสกหน้าข้าไม่หวั่นจะระดมยิงเข้ามาพันข้าไม่หนี ไปหยิบปืนมายิงกูมันเดี๋ยวนี้ถูกสักทีสร้อยพรพระขาดเอาให้บาดกระเด็น <laughs>
ผมยิงไม่ได้ครับ
เอาคุณยิงไม่ได้เหรอ
ใช่ครับ
นี่ยิงได้ยัง ยิงได้ยัง
โอ้โห
ลูก
เอา เอาพี่ เอาพี่ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห โอ้โห
อุ้ยโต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 
เอา เอาเอาเอา
ถ้าเชื่อในพุทธคุณ
อืม
เป็นยังไงบ้างครับ
นายบอกว่าหนังเหนียวไง
ลูก กระสุนก็ทะลุตัวไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้จอนี่ จอ ไอ้จอนี่ ไหนมึงบอกของมึงดีมึงเอาเงินคืนกูมาเลยนะ ไอ้จอนี่
เอ้าว่าไงคาถากับของดีที่ข้าให้ไปอ่ะใช้ได้ไหม
นี่ ก็เฮียแล้วกูนอนลงไปนอนคุยกับล่ามะม่วงเลยเฮียเอ้ยยิงกูไม่พักเลยไหนบอกลูกกระสุนเป็นแค่ดินเหนียวดินเหนียวแล้วทะลุตัวกูไปเลยโอ้สัตว์กว่ากูจะออกจากโรงพยาบาลนี่มึงพากูไปติดคุกไม่บอกมึงพากูไปติดโรงพยาบาลอีก
โอ้ เฮ้ยเองยังไม่ครบคอร์สมันต้องให้ครบก่อน
อ๋อของมันยังไม่ครบก็คือกูทำผิดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ใช่ของมันยังไม่ครบ
มันมีอะไรอีก มันมีอะไรอีกมันมีอะไรอีก
เองต้องสักก่อน
อ๋อต้องสักมีรอยสักพระแขวนที่คอแล้วถึงจะใช้คาถาบังตาสำเร็จหรือเปล่า
ใช่
อ๋อแล้วถึงจะยิงไม่เข้าใช่ไหม มันต้องทีละขั้นอ๋อกูข้ามขั้น
ใช่ ถูก
ขอโทษขอโทษโอ้โห ไม่คิดว่าลูกศิษย์อาจารย์เกจิชื่อดังจะเฉียบขนาดนี้อันนี้เป็นกลอุบายใจร้อนเอง
ใช่แล้ว
โอ้ท่านอาจารย์ ผมขอโทษที่ผมใจร้อนวิชาไปหน่อย เหลือขั้นสุดท้ายใช่ไหมอาจารย์สักใช่ไหม
ใช่แล้วใช่
สักอะไรบ้างอะอาจารย์
แขนขวานี่สักทรงองค์นารายณ์
เฮ้ย
แขนซ้ายนี่สักชาติราชสีห์
เฮ้ย
ขาขวานี่สักพยัคคี
เฮ้ย
ขาซ้ายนี่สักหมีมีกำลัง
มีกำลัง
ข้างหน้านี่สักพระโมคคัลลา
เฮ้ย
พระอุมานั่งปิดตาอยู่เบื้องหลัง
เฮ้ย
ใบหน้าลงขละนักจังนัง
เฮ้ย
หน้าผากนี่ฝังเหล็กกล้าเพชรตาแมว
เย็ดแค่
ยังมีอีก
ยังมีอีก
สองแก้มตูดอุดฝังด้วยแร่
เฮ้ย
สองลักแร้หมักหมมอมขี้เตา
เฮ้ยเฮ้ยไม่อาบน้ำ
สองสีข้างสักฤาษีนั่งแย่เตา
เฮ้ย
สองหัวเข่าสักชูชกยกส้นตีน
โอ้ เสร็จแล้วเปิดเลยใช่ไหมท่านเลื่อมใสเลื่อมใส ข้าเลื่อมใสสักให้ข้าเลยเท่าไหร่ค่าครูเท่าไหร่ท่านจอดี้ ค่าทุ่มไม่ยั้ง
500,000
เล่นกูล้านหนึ่งแล้วนะ จอดี้ เล่นกูล้านหนึ่งแล้วนะ
ค่าครูมันก็ต้องแพงหน่อยช่วงนี้เศรษฐกิจมันอยู่ยาก
จอดี้ ติดหนี้หรือเปล่า มีหนี้มีสินอะไรหรือเปล่า
มีหนี้อยู่เยอะ
งั้นก็มาสักให้ข้าเลยที่ไหน ในน้ำตกใช่ไหม
นี่แหละ ต้องใต้น้ำตกเท่านั้น
โอเคได้เลย500,000ได้โอเค
Shut up and take my money.
เดินก็จะไม่ค่อยจะไหว ตรงนี้นะ สักให้ข้าเลย
ตรงนี้แหละ
โอ้โหจอร์ดี้ ของดีจริงว่ะ
ข้าสักให้เองเสร็จแล้ว
สุดยอดเลยว่ะเฮ้ยว่าแต่ของดีขนาดนี้อยากลองของได้ปะวะพอดีกูได้ปืนมากระบอกหนึ่งพอดีเลย
ได้ เอาอยากรู้ใช่ไหมว่าของดีขนาดไหนเองไปเอาปืนมา
เออ นี่แหละ
ถึงจะระดมยิงลูกปืนมาแสกหน้านี่ข้าไม่หวั่น
เฮ้ย
จะระดมยิงเข้ามาพันนี่ข้าไม่หนี
เฮ้ย
มาถ้าเองคิดว่าเองแน่จริงและยิงข้าลงได้ ก็ลองดู
ได้ยิงจริงนะ เฮ้ย เองนี่มันของแท้
ลูกกระสุนน่ะมันก็แค่ดินเหนียว
<laughs> ยิงหัวได้ไหมยิงหัวได้ไหม
เอายิงเลย
เฮ้ย ยิงไม่เข้าแทงได้ไหมแทงได้ปะ
แทงได้ กายยาเหล็กของข้านั้นไม่แพ้ใคร
โอ้โหได้ไม่แพ้ใคร ไม่แพ้ใครเฮ้ย ของจริง ส้นตีนอ่ะส้นตีนทนได้ไหม ส้นตีนด้วย จิ้มด้วย เฮ้ย เฮ้ยข้างหลังได้ไหมข้างหลัง
ได้
ข้างหลังของดีไหมเฮ้ย ยึดแค่ เฮ้ย กายาเหล็กทั้งแทงทั้งยิงไม่เข้า
ข้าขอถามเองหน่อยนี่แน่ใจใช่ไหมว่านี่คือมีด
ว่ามาเลย โอ้โห แค่ท่านอาจารย์
เองนี่เอาปืนเด็กเล่นมายิงข้าทำไมเนี่ย
ท่านอาจารย์ข้าคารวะท่านแล้ว
เองจงท่องตามที่ข้าได้มอบให้เองไปคาถาข้านี้ไม่แพ้ใครในยุทธภพนี้
ข้า 1 ล้านที่ข้าเสียให้ท่านอาจารย์ไม่ผิดหวังเลยเดี๋ยวผมโทรหาเพื่อนก่อนท่านอาจารย์เฮ้ยโนบิเพื่อนรักกูได้ของดีมาว่ะเห็นกับตาเลยฟันไม่เข้าแทงไม่ทะลุปืนยิงไม่เป็นไร
เออ
คาถาไกเหล็กของอาจารย์จอร์ดี้เอนิโนโปย่าของจริงมาก
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ ของจริงเลยเหรอเพื่อน
ของจริง
ต้องลอง
กูได้มาแล้วเขาบอกว่าที่คาถาบางตาใช้ไม่ได้ผลเนี่ย แล้วก็พวกสร้อยพระห้อยอ่ะใช้ไม่ได้ผลเพราะว่าต้องสักก่อนกูสักมาละเต็มตัวเลย
เออ รอบนี้มึงมั่นใจ
กูมั่นใจไปห้าวตำรวจดีกว่าสักรอบเลยปะ
ที่ไหนบอกมา
ได้
กูไปเดี๋ยวกูไป
เดี๋ยวเจอกันเจอกัน
โอเคเพื่อน
ขอขิงรอยสักเพื่อนหน่อยเถอะวะ
เอ้าเพื่อนเป็นยังไงวะ
โนบิเพื่อนรักมึงเห็นรอยสักกูไหมเพื่อน
เห็นเต็มตัวเลย
นี่อาจารย์ดีสักให้กูกูเห็นกับตาพุทธคุณเหลือล้น
มึงไหนมึงเล่าให้ฟังดิมันเป็นยังไง
โอ้โหกูยิงกระบาลไปปังปังปังยิงตัวไปปังปังปังไม่เป็นไรว่ะ
เฮ้ย
เขาบอกว่าต้องสักแล้วก็มีพระที่คอแล้วก็ต้องเชื่อในพุทธคุณลูกกระสุนจะเป็นแค่ดินเหนียว
ของจริง อืม
<laughs> เอ้านี่น้องสาวกูสองคนเนี่ยมึงไปหิ้วมายังไงเนี่ย
อืม ใช่แล้ว
บีถ้วย
คนไหนหมอบีคนไหนหมอทือคนไหนหมอถ้วย
คนไหนหมอบี คนไหนหมอบีคนไหน
อืม
คนไหน
ไอ้เหี้ย
หมอ
หมอ
ตาลายเลยสัตว์คนไหน
ช่
ถ้วย
เนี่ย
วยคน
ไอ้เหี้ย
ไหนหมอบีคนไหนหมอถ้ว
กูงงวีวีวิบวับกูต้องมา
ย
งงหมอบีหมอถ้วยอีกเหรอวะ น้องสาวกูเองกูจำได้
คนไหนหมอบีคนไหน
เออ
คนไหนหมอช่วยคนไหนหมอบีคนไหนหมอช่วย
หมอถ้วย คนไหนหมอบีคนไหนหมอถ้วย
คนนี้หมอบีคนนี้
คนไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ไม่ได้ชี้ทางนั้นเลย
น้อง
คนนู้นคนนู้นคนนู้น
ดูพี่เดี๋ยวพี่จะไปห้าว
ค่ะ
เออ
ตำรวจให้ดู
พี่เรียกตอบคำถามคนไหนหมอบีคนไหนหมอช่วยเพราะพี่จำไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
จำได้น้องสาวพี่ทำไมพี่จะจำไม่ได้เลี้ยงมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยเดี๋ยวนี้หอยเท่าฝาตีนแล้ว
อ่ะ อ่ะเออ
ไอ้ตรงนั้นมันตำรวจลาดตระเวนปะวะ
เฮ้ย ตำรวจลาดตระเวน
อ้าวถึงเวลาลองของ
เฮ้ย
เออ
มาเลยฟันไม่เข้าแทงไม่ทะลุ
เออ เออพี่ใจเย็นพี่บิน
กูบอกเลย
ต้อง
ตำรวจ
พี่ถ้วย
ท่องคาถา
เรา
ห้ามพี่บิน
อะไรก่อนเข้า
วะ
พี่ถ้วยห้าม
ไหมวะเพื่อน
เฮ้ยไม่รู้เป็นไรว
พี่บินไม่เอาไม่ดี
ไม่เอาไม่เอา
ะ หิวหมัดหิว
พี่ไม่เอา
พี่บินกลับมา
สนับ อยากหลับสัก 2-3 วันเว้ยเฮ้ยกูเซีย
พี่บินมา พี่บินเดี๋ยวมันเจ็บตัวพี่
เฮ้ย
นหมัด
บิน
ไอ้ตำรวจ
เพื่อนกูของจริงเว้ยเพื่อน
โอ้ตายแล้ว
เฮ้ย
หนู
ตายแล้วพี่จ้า
ไม่เป็นไรพี่บอกเลยพี่เห็นกับตาพุทธคุณเหลือล้นคุณตำรวจ
เออ
เออ
โอ้โห my god
เฮ้ย เป็นไรไม่รู้เว้ย
ว่าไง
มีมีดไหม
พี่ช่วย
ตำรวจมีมีดปะมีปะมีมีดปะ
มีครับ
ไม่รู้เป็นไรวะหิวมีดวะหิวมีดหิวปืนไม่รู้เป็นไรวะไม่นอนไม่ค่อยหลับ
เอ้ย
มีไหมฟักออกมาให้ดูหน่อยสิคุณเห็นรอยสักผมไหมฮะเห็นปะ
เออ
เห็นครับมันคือ
แขนขวาเนี่ย
พี่
อะไรครับ
ผมสักทรงองค์นารายณ์
ใจเย็น
แขนซ้ายนี่สักชาติราชสีห์
ว่าไป <laughs> ของจริง
ขาขวานี่ผมสักพยัคฆี
ให้ตายเถอะ
ขาซ้ายนี่ผมสักหมีไม่ผมลัง
บ้าไปแล้ว
ด้านหน้าผมสักพระโมคคัลลาพระอุมาปิตาอยู่เบื้องหลังใบหน้าลงอัคระนักจังงัง หน้าผากนี่ฝังเหล็กกล้าเพชรตาแมว
โอ้โหของจริงเพื่อน
ผมบอกเลยว่าสองแก้มตูดอุดฝังด้วยแร่ สองรักแร้หมักบ่มอมขี้เต่า สองสี่ข้างนี่สักลือสี่นั่งแย่เต่า
ว่าไป
สองหัวเข้าสักชูชกยกส้นตีน
ตอนไรล่ะเพื่อน
เอาพี่ใจเย็น
กูเปิดเลย
มาดิ
พี่
กูเปิดเลยมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาดิ มาดิ
ฟันอะไร
มึงมา
เอา พี่บี พี่เบน
อ้อย
เอา
ไอ้บิน
วางไ
ไหนบอกคาถามึงดีไง
อ้สัตว์เล่นกูไปล้านหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย